ปั้นลูกให้สำเร็จมากกว่าพ่อแม่และเร็วกว่าทำง่ายๆแบบนี้ครับ หลายคนอาจจะรู้สึกท้อใจว่าเอ๊ะเด็กเดี๋ยวนี้เลี้ยงยากผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเด็กเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เลี้ยงยากครับเขาแค่ยังไม่รู้ในสิ่งที่เรารู้เฉยๆนะครับผมอยากจะบอกว่าข้อได้เปรียบสุดๆเลยของเราก็คือตอนนี้เราเนี่ยอายุอย่างเช่นผมเนี่ยอายุตอนนี้สามสิบเก้าปีแล้วเราเรียนรู้ประสบการณ์บางอย่างรู้แล้วว่าอะไรคือแก่นที่สำคัญในชีวิตแล้วเราก็เอามาสอนลูกเรานะครับลูกเราจะไม่ต้องรอจนอายุสามสิบเก้าเท่าผมเนี่ยเขาก็จะสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ข้อที่หนึ่งนะครับคือมนุษย์มีความต้องการนะครับถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมนุษย์มีความต้องการแล้วถ้าเราตอบสนองความต้องการเหล่านี้กับผู้คนได้มันก็จะสามารถสอนให้ลูกเราเนี่ยมองเห็นธุรกิจได้อย่างเช่นเรารู้ว่าคนเดี๋ยวนี้ชอบกินอาหารคลีนถ้าเราเปิดร้านอาหารคลีนก็อาจจะขายได้ดีกว่าเปิดร้านอาหารธรรมดาถ้าเรารู้ว่าคนเราในปัจจุบันเนี่ยรักสุขภาพมากชอบกินอาหารที่เป็นออร์แกนิกปราศจากสารพิษการที่เราเทรนเข้าใจเทรนของอาหารเหล่านี้มันก็จะบอกลูกได้ว่าเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสอนลูกได้โดยที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเงินก็ได้แต่เราสามารถนำทางลูกได้ครับข้อที่สองนะครับคือการที่เราต้องเข้าใจเรื่องความมีเอกลักษณ์หลายคนอาจจะบอกว่าต้องทำจมูกต้องเหลากรามต้องทำอะไรผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมั่นใจเพราะมีงานวิจัยบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่มั่นใจในรูปร่างของเราต่อให้เราไปผ่าตัดเราก็ยังไม่มีความมั่นใจอยู่ดีนะครับดังนั้นการเสริมความมั่นใจคือการที่เราบอกลูกเราว่าลูกเกิดมาสวยที่สุดและหล่อที่สุดในเวอร์ชั่นของลูกแล้วนะครับกฎข้อที่สามนะครับคือกฎเกี่ยวกับการควบคุมนะครับโลกใบนี้นะครับจะมีคนเป็นโรคจิตเวชเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายถ้าพยายามจะควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นเราไม่สามารถควบคุมแฟนเราได้แต่เราสามารถควบคุมความรู้สึกของเราที่จะเลือกใครเข้ามาเป็นสามีหรือภรรยาเราได้เน้นคำนี้นะครับเวลาที่ผมสอนลูกเกี่ยวกับความรักผมบอกว่าถ้าเอาเขาเข้ามาแล้วเขาไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้หรือคนสองคนเข้ามาแล้วมาแย่งความรักกันนะครับคนนึงมาเอาเปรียบอีกคนนึงก็อย่าแต่งงานเลยเห็นไหมครับว่าเรื่องนี้เราสามารถสอนลูกได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้ลูกไปประสบพบเจอคนมากมายสอนเลยเรื่องนี้เป็นสัจธรรมแน่นอนนะครับกฎข้อที่สี่นะครับคือกฎแห่งเรื่องเวลานะครับจริงๆแล้วเวลาเป็นอะไรที่ซื้อได้หลายคนบอกเวลาซื้อไม่ได้ผมบอกเวลาซื้อได้อย่างเช่นเนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมมีแม่บ้านคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่แสดงว่าผมไม่จำเป็นต้องเสียเวลาสองชั่วโมงไปทำความสะอาดบ้านผมสามารถซื้อเวลาได้ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญเราสามารถหาคนอื่นมาทำแทนได้แล้วเราก็เอาเวลาของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกลูกได้เลยครับเวลาสามารถซื้อได้แต่ไม่ได้ซื้อได้โดยการย้อนเวลาสามารถซื้อได้โดยการหาคนอื่นมาทำแทนนะครับกฎข้อสุดท้ายที่เราสามารถสอนลูกได้เลยคือใช้พลังทวีให้เป็นประโยชน์ครับ ง่ายๆครับสมมุติถ้าสมัยก่อนเนี่ยผมจะคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องในกอบอกในขอและในขอไปบอกในคอพอยุคถัดมามีโทรศัพท์เราสามารถโทรได้เร็วขึ้นตอนนี้เรามีซูมและเราสามารถประชุมแล้วพูดกับคนเป็นร้อยๆคนพร้อมกันได้สังเกตเห็นไหมครับว่าพอเราเข้าใจเรื่องนี้เป็นพลังทวีนะครับอย่าให้ลูกแอนตี้มือถืออย่าให้ลูกแอนตี้เทคโนโลยีไม่ครับเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสื่ออะไรก็ตามมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับให้ลูกศึกษาหาความรู้ครับแล้วเอามันมาเป็นพลังทวีในชีวิตแล้วจะรู้เลยว่าผมเนี่ยนั่งทำคลิปอยู่แบบนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนก็พูดกับคนคนเดียวตอนนี้คนที่ดูคลิปผมเนี่ยคลิปนี้อย่างน้อยก็มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกว่าสอนลูกๆครับห้ากฎนี้แล้วทุกคนจะสามารถสอนลูกที่เหนือกว่าพ่อแม่ได้แน่นอนครับส่วนใครก็ตามนะยังมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงลูกอยาก private consult ก็พิมพ์ ซี เอฟ แล้วก็ติดต่อทีมงานมานะครับแล้วก็ผมรับเพียงสัปดาห์ละหนึ่งคนในการ private consult เรื่องครอบครัวหรือเรื่องธุรกิจนะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ